เปิดเพลงนะคะ ให้เต้นอย่างสนุกเลยนะคะ สีม่วงใช้เพลงนะคะ ประกอบการเต้นนะคะ
เก็บมือ สีม่วงพร้อม รีดพร้อม สู้ซ่าสองรอบสามสี่สู้ ซ่า สู้ ซ่าสู้สู้ซาซาปาตากาปาตากี้สู้สู้ซีซีปาตากี้ปาตากาสีม่วงสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่าสู้ ซ่าไอ้สู้ซ่าสู้ซ่าสู้ซ่าไอ้สู้ ซ่า สู้ ซ่าสู้สู้ซ่าซาปาตากาปาตากี้สู้สู้ซีซีปาตากี้ปาตากาม่วงสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่กองเชียร์ดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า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 ไอ้สู้ซ่าสู้ซ่าสู้ซ่าไอ้หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง เย้ยฟ้าพร้อม เย้ยฟ้าพร้อม เย้ยฟ้าสามสี่เย้ยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน ถึงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ เย้ยฟ้าท้าดินได้ยินถึงสวรรค์นรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์ หนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง เก่งกระเด้งพร้อม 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 กระเด้งสามสี่ สีม่วงเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งสีม่วงเก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งเบ่งเบ่งกระเด้งออกไป เก่งกระเด้ง สีม่วงเก่ง ใครมาเบ่ง กระเด้งออกไป เก่งกระเด้งกระเด้งกระเด้งสีม่วงเก่งเก่งเก่งใครมาเบ่งเบ่งเบ่งกระเด้งออกไปหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสีม่วงขอขอบคุณค่ะ
อ่ะ
เก็บมือ
ยังค่ะ จบหรือยังคะ
จบแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้เชียร์ลีดเดอร์สีม่วงเลยค่ะ อยู่กับพี่ก่อนนะคะ ขอ leader แต่ละสีที่แข่งขันเมื่อกี้นะคะ ถ่ายภาพร่วมกับคณะกรรมการด้วยนะคะ